สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมท All New ISUZU D-MAX นะครับ ตัวล่าสุดเลยลูกค้าออกรถมาไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ทางร้านได้เดินระบบติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เป็นกุญแจรีโมททรงแท้ศูนย์นะครับ ตรงรุ่นนะครับ มีโลโก้ Isuzu นะครับ กรอบกุญแจก้านกุญแจแข็งแรงทนทานนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ใช้ได้ทั้งสองดอกนะครับ ล็อก ปลดล็อกกัดก้านกุญแจทำให้ครบทุกอย่างนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ทดสอบระบบภายในรถนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ มีบริการติดตั้งถึงที่เลยนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์แปดสอง ครับ หกหนึ่งหก หกหกห้าห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ